แบงคุงนะครับมาอยู่กับเกม เศรษฐีนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับผม
เอาไปลงอ่ะ
มานะครับผม มาเริ่มกันนะครับที่หนึ่งนะครับได้หลายสิบอ่า
มันออกแหลกวะเนี่ย
กระตุกนิดนึง
แสดงว่ากัด
แม่งได้สิบสองว่ะ จะเร็วไปไหนรีบไปตายไงเธอ
เออหมดเลย
อีนี่ได้ที่เท่าไหร่ที่สาม
โอ้โหเตือนภัย
เจริญพรละโยมเอ้ย
โครงกระดูก
สิบมาตกที่กูครับผม จ่ายมาแล้วก็ซื้อไป
ถูกซื้อต่อพื้นที่ผจญภัยแล้ว
นี่คงกูเสีย
อืม สิบเอ็ดอ่าสวย ตกหาซ้ำซากอะไรวะ
ซื้อต่อพื้นที่ผจญภัยแล้ว
ซื้อต่อแม่ง ทอยสิครับ สาม หลบหนีสำเร็จสี่ นี่มึงกะจะเปิดบอสให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการค่ะ เริ่มใช้พรแห่งเทพ
พรแห่งเทพ เดี๋ยว ห้าเจ็ดสวย ตึง แปดตริงโอ้แม่งได้รอบหนึ่งอย่างเร็วอ่ะ สี่ แปดโว้เยอะเว้ย
สุดยอดไปเลย
เงินเข้ากระเป๋า
หกอ๋อ <coughs> อืมอะไรเนี่ย อาบูชิมเบลควยอะไรสักอย่าง
ไหมยังอยู่ข้าง
เจ็ดนะครับผมมันจะซื้อไหม ซื้อเถอะ อืมแม่งโหดชิบหาย ส่วนตัวละครนี้นะครับเขาแจกนะครับผม สิบสี่วันนะแล้วก็ มีเครื่องราง
โอ้ค่ะ
อันหนึ่ง เกรดเอส
เครื่องรางไสยศาสตร์
แจกสิบสี่วันเหมือนกัน
เครื่องรางไสยศาสตร์
<laughs> ตอนนี้ก็เปิดบอสได้แล้วนะครับผม พลังโจมตีก็สองร้อยเก้าสิบห้านะ มัมมี่ปรากฏตัวแล้วแล้ว
ที่แรงสุดเครื่อง
โหดร้าย เท่าไหร่ แปด จุ่มจุ่มจุ่ม เข้าไปสามร้อย เอาหมอนกัน
ไม่ ดีดีไหม
หิวเลือดเจ็ดสิบดวก คอยสิครับรอใครตาลิบิน แปด จ่ายมาไปแล้ว หุ่นละ แม่เงินเขาเยอะชิบกันชิบหาย โอ้แม่งโหดว่ะทีม
เงินที่ยังสองเอ็ม
ทีมแม่งโหด อีกที่เดียวจบอะ คิดเอาเถอะ เฮ้ย กี่นาทีแล้ววะโอ้ยช่างแม่งอะอัดไป สิบ จ่ายมา แล้วก็ซื้อไป
ถูกซื้อต่อพื้นที่ผจญภัยแล้ว
ขอบคุณครับ
เงินยิ่งขาดแคลน
ดับเบิลได้ถอยลูกเต๋าอีกเอาหกอ่ะ โมไอ สวย เลือกเอาเถอะสี่แมงยึดแมม
พื้นที่ที่ต้องการค่ะ
อ่าอันไหนดีวะ ไหนดีนอ
เอาคูณเยอะๆนะ
สองร้อยเอาอันนี้อ่ะก็ได้ ถอนแม่งแห่งเทพ เย็ดเปียด เก้า อาจ่ายมาพุ่นแล้ว
ไปไหนเฮีย
ห้าเจ็ด เช็ดชนะแล้วครับผม เย่ชนะแล้ว หนึ่งตา โคตรเร็วอ่ะ
ก็บอกแล้วไงว่าฉัน
ได้สิบสี่ เอ็ม กันเลยทีเดียว
เอาอีกตาหนึ่งเฮีย
จ้ามา ต้องมีรอบแก้มือ
มาจัดลำดับกันนะคะ
มาใบเดิม
คนแรกคนแรก
ตึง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 
คนแรก
ตึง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 
คนแรกอ้ายเห็นบอปากเขามังเวท
นอ น่ะสามเห็นไหมกูว่าแล้ว
เพียงบ่
บอกมันนะสามกูเนี่ยหนึ่งเพื่อนนะสาม
เห็นบอว่าโหดร้ายขนาดไหน
เก้า
อืมเปิดมาได้การ์ดเลยเว้ย
สุสานกระดูกแลกเปลี่ยนพื้นที่
คืออะไร
ยังไม่มีพื้นที่เพียงพอเอามาทำไมวะ
เราใช้อื่นได้อยู่
เสียดายของว่ะ ดับเบิลได้ทอยอีกรอบแม่งเหมือนเดิมเลยอีนี่ เออเออ
ใช้โปร
เออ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  เออเด็ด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 ดวง มาครับผมมาเริ่มสักราชใหม่กันเลย
เวียงสมมติอัดไม่ติด เพียงกดกี่ครั้งเพียง
ฮะ
กดอัด
หนึ่งครั้ง
อืมติดละ
มาทอยเท่าไหร่สิบสองสวยงาม
ตาฉันล่ะ
เออพี่แบงค์ตอนตอนนั้นเราใช้
เท่าไหร่ เอาแปด
ไม่ได้แกมถ่ายเราใช้หน้าจอใหญ่อยู่พี่
อืม เดือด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  สี่มาซูปิกซูเอ้ยไม่ใช่อบูชินเบล หุ่นละ หุ่นแล้วแมง ไอ้ซาบ <coughs> มันจัดแบบเดิมเลยอะ มามามาสิบ เออเตอเดอเดอเดอ อืมมันจะเอาตรงไหนวะ โอ้โมไอ นครวัดเถอะโอ้เดสดวก ดอกจริงๆครับผม สิบสอง จ่ายมาแล้วซื้อบาย แพ็กกิจกรรมอะไรน่ะ โอ้ช่างหัวมันเถอะอุ้ยแม่ง ดวงดีศาสตร์แม่งโอกาสแค่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อะไรพี่ กระเป๋าฉีก
เครื่องราง ตึ๊ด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 ยิ่งไม่ค่อยมีที่อยู่ ยิ่งเดินตกอะไรแบบเนี้ย
ใครได้
มันกำลังเลือกพื้นที่เจ้าตรงไหน วิหารทะเลทราย โอ้ยเวรแล้วครับ สอง สิบ เอาเหอะไม่เป็นไรอะ
ไม่ซื้อ
ซื้อต่อ ตึงหนึ่งเอ็ม
ชิบหายเลยพี่น้อง ใครตก
ห้า
จะถ่ายป่ะจะถ่าย
วันนี้ อะไรอะ จะพันรอบแรกไหม จะพ้นรอบแรกไหมวะสัน
รอบสอง
จักบาทสี่ร้อยแปดสิบนะจ๊ะ หนึ่งเอ็มนะจ๊ะ ห้าหุ่นเหลียว
โน บอสอัญเชิญบอสเหรอพี่น้อง
เก้าอุ้ย
อัญเชิญยังไง
ช้ามาก
พี่ยังอัญเชิญบอสยังไง
ไม่รู้สิ อุ้ยมาแล้วครับผม แม่งกี่เอ็มวะ
โอ้ยได้
เอาสิ
ตีแรงที่สุด
เจ็ดนอโคตรโฉด
เพียงตีแรงที่สุด
เท่าไหร่อ่ะโอ้สามร้อยแล้วเว้ย ห้าสิบ
ฮ่า
จ่ายมาสองร้อยสี่สิบบาท อ่ะ ช่างหัวแม่ง yes k แม่งนี้เกาะน้อยมาก ตัวเรา
เฮ้ยตอนในตัวละครหลักก็เนี่ย
อืม
มันบวกกันแล้วแม่งใช้มาอะไรนะ
เดี๋ยวแล้วแป๊บนึง ตอนนี้เงินมีหนึ่งเอ็มนะครับผม ห้าสอง ผมทายว่าสี่อ่ะ ใครว่าไงก็ช่างกูทายว่าสี่น่าเป็นไงล่ะ
แปดแปด
แม่งมันก็สี่เหมือนกันเว้ย เร็ว จะดวงไปไหนวะ ที่ต้องการแม่งไม่มาเลยสองเนี่ยโอ้ my god มาแล้วครับผมบอสออกแล้ว
บอสคากี้จัง
อืมมาแล้ว ถึง
อืม
ตื้อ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 
ห้าห้าห้าบอ
แปด จุ่มจุ่มจุ่ม รางวัลตีบอสสามร้อยสามสิบห้าบาท ห้าสามสฟลิงนะจ๊ะ จากบาทสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยกันเลยทีเดียวแปด จ่ายมาแล้วซื้อไป ไม่พอใจก็หยุดซื้อ จบนะจ๊ะ